โซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ท่านผู้เกียรติทุกท่านโปรดยืนตรงเคารพเพลงสรรเสริญพระบารมี รายชื่อผู้เล่นตัวจริงของยโสธรกองสิทธิ์แก้วหมายเลข14อมรพันธ์หอมดวงกัปตันทีมหมายเลข13ณัฐมคันเพ็งหมายเลข14ธนกฤษคณคาย พรชัยสุวรรณ หมายเลข49ขอเสียงดัง
ปีผ่านเจ้ายังเหมือนความหวังเหรอว่าแม่นบ่
หมายเลข89วานิชเจ้า Go, go, go! วานิชชัยแสง
พี่ธงครับ หลังจากที่ ร่วมงานกับร้อยเอ็ดยูไนเต็ดปีแล้วก็กลับมาร่วมงานกับร้อยเอ็ดพีบียูไนเต็ด พี่ธงนะครับตอนนี้ต้องให้พี่ธงได้กล่าว
ก็ รู้สึกเป็นเกียรติของชีวิตของผมเลยนะครับสิทธิ์นะครับวันนี้ผมขอบคุณมาลาแพรวขอบคุณบอสบุ๊กเล่นกับทีมร้อยเอ็ดครั้งหนึ่ง ตั้งแต่ยุคร้อยเอ็ด
ชยศจันสุยและหมายเลข 24 ธนิตกิ่งวิโลลงเล่นแทนครับ การแข่งขันในครึ่งเวลาหลัง 5 นาที
บอกสตาร์แดงอ่ะบอกหัวแดง บอลไม่เห็นไม่มา